สวัสดีค่ะ ชื่อช่องว่านานานาเนีย Channel นะคะ พี่นาเนียไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะคะ ด่านน่าจะด่านแบบด่านสุก สุกกะละนะคะจะไม่รู้ไม่ชัดนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตัวกัน เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน หมวกกัน แบบนึงนะคะทุกคน มันมีเรื่องปัญหา โอ้โห เดินมาอย่างจ้าบเลยนะนายอ่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ถุงเท้าไปนะ วันนี้เราจะมาสุ่มบุกสีครีม วันนี้เราจะมาบุกสีครีม เราจะมาบุกสีครีม เราจะมากำจัดผมสีครีม เดี๋ยวเข้าเกมกันเลย เดี๋ยวเราเปลี่ยนถุงเท้าก่อน เดี๋ยวเราเปลี่ยนผมก่อนนะคะทุกคน เราไม่ใส่แว่นนี่นะ เราไม่เปลี่ยนชุดก่อน รุ่นพี่ต้องใส่แบบนี้ นี่รุ่นพี่ นี่รุ่นพี่ รุ่นพี่ต้องใส่แบบนี้นะคะทุกคน เราไปกันเลย เราเป็นรุ่นพี่นะคะทุกคน เราเป็นรุ่นพี่นะคะทุกคน เราต้องเป็นรุ่นพี่นะคะ เป็นรุ่นพี่ รุ่นพี่ขี่มอเตอร์ไซค์ ได้ ฉันต้องเอาไม้อันนี้ เพราะว่ารุ่นพี่ต้องใช้อันนี้ นี่ไม้รุ่นพี่ ไม้รุ่นพี่ อ้าว นี่มันกระโดดนี่วะ อ้าว ไปดิ อ้าว อะไรวะ นี่มันผ่าน เดินหยิบ ทุกคนมันหยิบไม่ได้ อ้าว ตัว บินไปดิไม่บิน ทุกคนมันค้าง ว้าว ดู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  ดูดู นี่ ใครวะเฮ้ย แกม มาแล้วค่ะรุ่นพี่ ต้องปิดปากด้วย อ้าว สีไทย ไม่ได้แล้ว ทุกคน อ้าว เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนผมเป็นผมสีดำนะคะ ออกตรงไหนวะ อ้าว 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 เดี๋ยวเราออกกันนะคะทุกคน นี่ ทำไมมันค้าง อ้าว ทำไมเป็นแบบนี้ นี่ อ้าว เปลี่ยนผม แบบนี้ ไหนวะ อ้าว อ้าว โอเค เอาอันอื่น อ้าว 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 เดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยแต่เราหาไอ้นี่ก่อน แป๊บนึงเราหาที่ปิดตาก่อน อ่ะ อันนี้ดิ ทุกคน ไม่ได้ ไม่ได้แล้ว ไม่เป็นไร เข้าเกมกันเลย แล้วชุดเราก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราอาบน้ำกันก่อน นั่ง เปลี่ยน นี่มันเปลี่ยนผมไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเปลี่ยนผม นี่มันเป็นแบบนี้ นี่แม่หนูไปโรงเรียนก่อนนะ จ้า แม่หนูไปโรงเรียนก่อนนะจ้า วันนี้ขี่อะไรไปดี เดินไปดีกว่า เฮ้ยรุ่นพี่ นี่ดาบไม่ใช่เก็บก่อนนะคะทุกคน เราต้องรีบไปแล้ว นี่คุณหมอ เฮ้ยทุกคนมีคนมาก่อนเรา เราไม่ได้นะ เขาขี่รถมานะทุกคน นี่มาแล้ว ไหนวะ นี่ไง ไม่ใช่ เฮ้ย นั่งตรงนี้ ยืนตัวตรงไม่ได้ จะเจอ ตรงนี้ ใช่เราจะเป็นนักเลงนะ นี่เราจะเป็นนักเลง แต่เราทำไม่สำเร็จนะคะทุกคน เราขอกดได้กันนะคะ Goodbye Thank you teacher Bye bye Thank you teacher.